พี่ไปบวชสักห้าพรรษา สึกออกมาให้คนแก่เขาไปขอ ถ้าไม่จริงยอมให้ฟันคอ ถ้าไม่จริงยอมให้ฟันคอ ถ้าบุญให้พอคงได้ร่วมรักกัน ถ้าน้องไม่รักพี่ก็อายเขาแย่ ถ้าน้องไม่รักพี่ก็อายเขาแย่ ถ้าพี่บวชแท้น้องคงตั้งใจรอ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าปา ขอนำเสนอข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ตำบลจริม อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ตำบลจริม อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นตำบลที่อพยพมาจากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราษฎรส่วนใหญ่อพยพมาจากหลายหมู่บ้าน หลายตำบล เช่น ตำบลท่าแฝก ตำบลหาดล้า และตำบลจริม เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน ซึ่งทางนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่าน เป็นหน่วยงานที่จัดสรรพื้นที่ โดยให้ครัวเรือนละ สิบห้า ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยจำนวน สอง ไร่ และที่ทำกินจำนวน สิบสาม ไร่ ตามข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน แบ่งเป็นประชากรทั้งสิ้นรวม ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน และหญิง สองพันแปดร้อยสาม คน ตำบลจริม แบ่งการปกครองเป็น สิบสาม หมู่บ้าน มีนายกิ่งชุ่มขัน เป็นกำนันตำบลจริม มีนายราชันมหาวัน เป็นนายกเทศมนตรีตำบลจริม มีผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่น ได้แก่ ผลิตภัณฑ์แปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ บ้านกิ่วเคียน กล้วยตากออร์แกนิก บ้านสีเสียด เฟอร์นิเจอร์ไม้ บ้านปากดง แก้วโป่งข่าม บ้านดงงาม ผ้าทอ บ้านห้วยต้าใต้ เป็นต้น ประชากรตำบลจริม มีรายได้เฉลี่ยจากการประกอบอาชีพจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสอง บาทเศษ ต่อครัวเรือนต่อปี ส่วนใหญ่มาจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำสวน ทำนาและเลี้ยงสัตว์ ด้านแหล่งท่องเที่ยวและการบริการ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำวังชมพู ชุมชนท่องเที่ยวนววิถีบ้านกิ่วเคียน วัดน้ำปึง มีพระธาตุปราสาทโท และน้ำตกตาดหมาหอน ด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำบลจริม มีประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่น และมีความเป็นอัตลักษณ์ มีโบราณสถาน เหมาะแก่การส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อาทิ ประเพณีวัฒนธรรมแห่ผีตลก ประเพณีตานก๋วยฉลาก พิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญ การเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษ ประเพณีทำบุญกลางบ้าน วัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น วันเลี้ยงผีปู่ย่าตายาย นอกจากนี้ ตำบลจริมยังมีกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย เช่น กลุ่มกระเทาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ กลุ่มจักสานไม้ไผ่ กลุ่มทำไม้กวาด กลุ่มทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ กลุ่มกล้วยตาก กลุ่มแปรรูปพืชผลทางการเกษตร เป็นต้น แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลจริม มีการบริหารจัดการการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีอาคารสถานที่ดำเนินงาน ตั้งอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลจริม มีผู้นำ กลุ่ม องค์กรชุมชนต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรม เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเทศบาล กลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้สูงอายุ แกนนำต่างๆ ในพื้นที่ตำบลจริม มีคณะทำงานขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลจริม เป็นประธานคณะทำงาน มีการจัดทำแผนพัฒนาตำบลเป็นประจำทุกปี โดยบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยงาน ได้แก่ เทศบาลตำบลจริม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าปา ปกครองอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ กศน.อำเภอ เกษตรอำเภอ ตลอดจนผู้นำ แกนนำที่สำคัญในหมู่บ้านตำบล เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำแผนพัฒนาตำบล ให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมในตำบลอย่างเป็นรูปธรรม โดยประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด คณะทำงานขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต สามารถถ่ายทอด ซี ไอ เอ โปรแกรม ได้โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนของแต่ละหมู่บ้านในตำบลจริม มีการนำปัญหาจากการวิเคราะห์ข้อมูลระดับตำบล มาจัดทำลำดับความสำคัญเร่งด่วน ดำเนินการก่อนหลัง เพื่อนำไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาที่ทันท่วงที ตำบลจริม มีการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการวาดขอบเขตแผนที่หมู่บ้าน และการปักหมุดสถานที่สำคัญ พร้อมทั้งใส่วางสัญลักษณ์สถานที่สำคัญในหมู่บ้าน ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดงงาม ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีบ้านกิ่วเคียน กลุ่มโอท็อปต่างๆในพื้นที่ตำบลจริม เป็นต้น โดยมีการเชื่อมโยงกระบวนการการพัฒนาที่มาจากการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ และมีการเผยแผ่ผลการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ ทางเว็บไซต์ และเฟซบุ๊กแฟนเพจ โดยตำบลจริมมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และการนำเสนอผลการดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ในรูปแบบวีดิทัศน์ และ จี ไอ เอส ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊กแฟนเพจ และช่องทางออนไลน์อื่น ๆ ตำบลจริมน่าอยู่ สร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืน บนจุดยืนธรรมาภิบาล บูรณาการชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง